กลับมาครับผู้ชมครับเราว่ากันต่อเลยเนี่ยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้นำเสนอข่าวเนี่ยนะครับผู้ชมฮะการให้สัมภาษณ์ของทางด้านคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้เนี่ยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีการโพสต์เรื่องเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายครั้งจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยมีการออกมาบอกว่าจริงๆแล้วก็ควรจะชี้แจง7งวดถูกไหมฮะถ้าแน่จริงก็ลงเลยแล้วคุณหนุ่มกรรชัยเองเขาก็บอกด้วยนะฮะว่าเอาจริงคือถ้าไม่งั้นไม่จบนะ
ตั้งสำนัก โชว์เลย
สุดท้ายคุณอิมก็ให้สัมภาษณ์เราบอกว่าเข้าใจว่าที่พี่หนุ่มกรรชัยพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะความหวังดีถูกไหมฮะแน่นอนที่สุดว่าคุณอิมมักบอกเสมอตลอดเวลาเขาโชว์หวยมันจะมีคลิปของคุณอิมเวลาโชว์หวยทุกครั้งแล้วก็บอกว่าอิมเนี่ยได้รับโชคมาจากทางพ่อปู่กับแม่ย่าขออภัยนะครับผมจำชื่อพญานาคเขาไม่ได้จริงๆคลิปเวลาที่เขาโชว์หวยถูกไหมฮะจนในที่สุดเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องสาธารณะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณอิมบอกว่าสถานที่ของคุณอิมเนี่ยนะฮะถ้าดูจากชื่ออย่างเป็นทางการสำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่หางดงเนี่ยนะฮะเป็นสถานที่เปิดทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปกราบไหว้บูชาได้ถูกไหมฮะ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีผมต้องชี้แจงอย่างนี้ น้องออนอุมานักข่าวของเราครับผู้ชมฮะน้องออนเนี่ยเขาได้ไปปฏิบัติงานข่าวที่จังหวัดเชียงใหม่
ใหม่
แล้วปรากฏว่าน้องเขาว่างพอน้องว่างเสร็จน้องก็เลยแวะไปพักผ่อนที่สถานปฏิบัติธรรมของคุณอิมแล้วแน่นอนฮะตอนที่น้องออนไปเนี่ยน้องออนเนี่ยเขาเป็นนักข่าวถูกต้องแล้วที่นี้เป็นที่เปิดถูกไหมฮะถามว่าที่เปิดคืออะไรก็คือที่ที่เขาสามารถบันทึกภาพได้จนสุดท้ายอมรินทร์ทีวีเนี่ยน้องออนเข้าไปพักแล้วเขาก็ไปเจอว่าเอ้าในระหว่างที่ไปเขาก็ไปซื้อวัตถุมงคลพญานาคต่างๆกลับมาด้วยแล้วเราก็รายงานว่าอ๋อนอกจากที่คุณอิมเนี่ยจะโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ที่คุณอิมสร้างยังมีจำหน่ายวัตถุมงคลด้วยนะรวมถึงสิ่งที่น้องออนไปเจอเนี่ยคุณผู้ชมฮะนั่นก็คือเรื่องของการเสี่ยงโชคซึ่งผมก็บอกในรายการว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดเพราะบางที่เขาก็มีนึกออกใช่ไหมฮะรวมถึงน้องออนเองก็ไปเจอเรื่องของการทำนายกรรมซึ่งน้องออนเขาก็ยืนยันว่าเขาก็อยากจะดูว่าการทำนายกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งคนคนนี้คือญาติของคุณอิมนะฮะหลังจากนั้นก็จ่ายเงิน 1,000 บาทโดยการทำนายกรรมเนี่ยน้องออนก็มีการบันทึกภาพเอาไว้ทั้งหมดซึ่งไม่มีการห้ามปรามแต่อย่างใดคุณผู้ชมครับหลังจากที่อมรินทร์ทีวีเนี่ยเราออกอากาศเรื่องนี้ไป ยืนยันนะครับเราทำหน้าที่ของสื่อมวลชนแล้ววันนี้เราต้องคุยความจริงกันครับว่าที่เราไปในที่แห่งนี้แล้วน้องออนเข้าไปเนี่ยเพราะเขาอยากจะพักผ่อนและพอรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสาธารณะมันเป็นสถานที่เปิดเขาก็เลยเข้าไปสัมผัสเหมือนกับคนอื่นสัมผัส หลังจากนั้นครับผู้ชมฮะมีคนที่สนิทกับคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ติดต่อมายังอมรินทร์ทีวีแล้วขอให้อมรินทร์ทีวีลบคลิปทั้งหมดโดยเขาไม่สบายใจและคิดว่าสิ่งที่อมรินทร์ทีวีกำลังนำเสนอเรื่องนี้ไปอาจจะทำให้คนเข้าใจสำนักเขาผิดผมยืนยันตรงนี้นะครับในฐานะที่เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกองบรรณาธิการข่าวเราจะไม่ลบคลิปตามคำขู่ของเขาและเขาบอกกับทางทีมข่าวด้วยว่าเหมือนกับทางทีมข่าวไปแอบบันทึกภาพผมก็ต้องยืนยันว่าที่ตรงนี้เป็นที่เปิดเพราะก่อนหน้านี้คุณให้ทุกคนเข้าไปถ่ายภาพได้จนกระทั่งสุดท้ายล่าสุดครับวันนี้เขายื่นข้อเสนอมาและเข้าใจว่าเป็นผู้จัดการของคุณเฟี้ยวฟ้าวชื่อว่าคุณจูดคุณจูดยื่นข้อเสนอมากับยังอมรินทร์ทีวีขอให้ลบคลิปในขณะนี้ที่มีคนเข้าไปชมข่าวเรื่องนี้ออกทั้งหมดแล้วยื่นมา4ข้อเสนอผมอยากให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับว่าสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ทำไมถึงต้องยื่นข้อเสนอมายังอมรินทร์ทีวี4ข้อด้วยกันทีมงานเปิดเพจขึ้นมาหน่อยฮะ4ข้อ4ข้อที่ว่ามีอะไรเนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือเรื่องของการขอให้ลบคลิปหลังจากที่น้องออนเข้าไปใช้บริการในสำนักปฏิบัติธรรม2ก็คือให้อมรินทร์ทีวีออกหนังสือขอโทษเขา3ให้ผมพูดขอโทษผมยืนยันตรงนี้ไม่ขอโทษครับและ4ให้นักข่าวเดินทางไปกราบขอโทษคุณเฟี้ยวฟ้าวเรายืนยันตรงนี้ว่าไม่กราบครับและจะขอนำเสนอข้อเท็จจริงต่อไปเรามีเสียงบันทึกนะฮะที่เขามีการข่มขู่ขอให้เราลบคลิปไม่เช่นนั้นเขาจะดำเนินคดีครับ
แล้วก็กับช่องอมรินทร์จุ๊กก็ไม่มีปัญหากับตัวคุณโจ๊กจุ๊กก็ไม่มีปัญหานะ
ครับ
เพราะว่าคือหน้าที่ของสื่อมวลชนแต่สิ่งที่มีปัญหาอย่างเดียวคือแอบถ่ายทำไมแค่นั้นแหละแล้วก็นำเสนอข่าวส่อไปในทางแบบที่ไม่ดีทำไม
ครับขอบคุณมาก อืม
จุ๊กเป็นคนตรงๆเราไม่ต้องไปเฉยไม่ต้องไปแถไม่ต้องอะไรละ สิ่งที่เราทำเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ อมรินทร์รู้ว่าทำอะไรอยู่เราคุยกันบนพื้นฐานความเป็นจริง อมรินทร์คือสื่อครับ จุดก็เป็นสื่อครับ
ครับ
สิ่งที่ทำอ่ะมันไม่ใช่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วถ่ายทำเฉยๆ คุณโจ๊กต้องรู้ เดี๋ยวเราจะไปบันทึกประจำวัน แล้วก็จะไปแจ้งความแล้วก็จะดำเนินคดี
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณโจ๊กโทรมา ก็อย่างที่บอกเราโทรมาเคลียร์กันคุยเรื่องเหตุและผลจุดเป็นคนมีเหตุผล จุดไม่ใช่หลับหูหลับตาจะมาบอกไม่รู้จักมันไม่ใช่เนาะ
ครับ
มันทุกอย่างมันคือเจตนาผู้ใหญ่ดูแล้วด้วยว่าเป็นเจตนาพอดีพี่ก็ปรึกษา ทางลูกน้องคุณพ่อเหมือนกัน
ครับ
มีคนเขาส่งคลิปมาให้ดูย้อนหลัง
ครับ
คุณโจ๊กก็ไม่มีปัญหานะคือจริงๆอ่ะคุณแม่น้องอิมอ่ะท่านเปิดกรรมเนี่ยให้อัดเสียงทุกคนครับดูทางโทรศัพท์ท่านก็ให้อัดเสียงครับไม่เคยมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น
อืม
แล้วก็หลายๆคนผู้ใหญ่ด้วยนะมีผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายมีอะไร
ครับ
มาดูกับคุณแม่น้องอิมเยอะครับคือไม่ใช่โนเนมหรือไม่ใช่หลอกลวงไม่ใช่ หมอดูหากิน หลอกลวงประชาชนไม่ใช่
อืม ครับผม
แล้วก็สถานที่แห่งนี้คือสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยคือเป็นสถานที่เปิด ไม่ใช่สถานที่ปิด เราไม่เคยมีอะไรแบบปกปิดความลับ ห้ามถ่ายอะไรไม่เคย
นี่ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้ยินเสียงที่ทางด้านผู้จัดการของคุณเฟี้ยวฟ้าวพูดใช่ไหมครับว่าทั้งหมดนี้เราก็ยืนยันตามตรงเขาบอกว่าอย่างเรื่องการเปิดกรรมก็ที่ผ่านมาอนุญาตให้มีการบันทึกภาพและเสียงได้ดังนั้นสิ่งที่เรานำเสนอจึงไม่ใช่เป็นการก้าวล่วงนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยคุณจู๊ดเป็นคนพูดเองด้วยว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่เปิดคำถามที่ควรจะต้องกลับไปตั้งคำถามก็คือว่าแล้ว กลัวอะไร เพราะเอาจริงข้างในก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงฮะที่เรานำเสนอล่าสุดครับผู้ชมฮะเหตุการณ์ทั้งหมดขอยืนยันนะฮะว่ามีเรื่องที่สังคมเองมีความเป็นห่วงไม่ใช่ AMARIN TVHD เท่านั้นที่เป็นห่วงพระผู้ใหญ่อย่างพระพยอมกัลยาโนครับผู้ชมฮะได้พูดถึงกรณีของคุณเฟี้ยวฟ้าวในการโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลหลายงวดติดๆกันแล้วบอกว่าได้รับโชคจากพญานาคล่าสุดครับวันนี้พระพยอมกัลยาโนเปิดใจกับ AMARIN TVHD บอกว่าพญานาคของเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยนะฮะชื่อก็เฟี้ยวฟ้าว แล้วพญานาคของเฟี้ยวฟ้าวเองเนี่ยมีความเฟี้ยวฟ้าวมากกว่าพญานาคของลุงพลพระพยอมท่านเป็นห่วงจริงฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระพยอมบอกว่ายังไงฝ้าย
บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการโชว์สลากหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นแค่กุศโลบายที่จะหาลาภหาผลจากความงมงายของประชาชนเพราะท่านก็รู้ดีว่าหลังจากที่มีการโชว์อะไรกันแล้วเนี่ยไอ้เรื่องแบบเนี้ย
ท่านบอกว่าเรื่องการขอโชคขอลาภมันบันดาลโชคไม่ได้ถ้าไม่เช่นนั้นประเทศไทยคงเป็นที่หนึ่งของโลกเนี่ยนะฮะ
มันทำไม่ได้
ขณะเดียวกันเรื่องเครื่องรางของขลังของเฟี้ยวฟ้าวอาตมาดูแล้วอาจจะอวดอ้างเกินจริงไปหน่อยโฆษณาเกินจริงไปและอาตมาอยากจะฝากถึงประชาชนที่หลงงมงายให้มีสติวัตถุมงคลมาเร็วไปเร็วทั้งจตุคามรามเทพเนี่ยนะครับส้มฉุนตุ๊กตาลูกเทพนะครับ ทุกอย่างเนี่ย มาเร็วไปเร็วเนี่ยนะฮะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ลองฟังเสียงของพระพยอมท่านหน่อยฮะ
เกินความจริง โฆษณาเกินความจริงญาติโยมที่ดูข่าวคราวเกิดเรื่องปาฏิหาริย์ที่นู่นที่นี่ ก็ดูสิ จตุคามรามเทพก็ไปแล้ว ไอ้ไข่ ก็เริ่มจางคายไปแล้ว ส้มฉุนแย่งซีน ตอนนี้เฟี้ยวฟ้าวก็เรียกว่า แย่งซีนไอ้ไข่ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพียงแต่ว่า ใครตั้งอยู่นาน ยิ่งมีการมันมีข้อพิรุธ อย่างมหาไพวันท่านว่า มีข้อพิรุธ ทำให้ชาวพุทธที่เขามีเหตุผลเขาหนักแน่นในเหตุผล เขาก็นั่งขำอะ ท่านผู้รู้รู้แล้วคงขำ แต่ก็ยังมีคนกระทำอยู่ จะเชื่อการกระทำเชื่อความเพียร สองคำนี้ท่านใช้คำว่ากรรมวาทีกับวิริยะวาที คนเราเชื่อกรรมเชื่อการกระทำ แล้วต้องว่ามีความเพียรเบ่งไอ้การกระทำที่มันถูกที่ดีอะ ให้มันสุดซอยสุดแรง ไม่ใช่แหมทำ แต่ความเพียรไม่ดี บางคนทำแบบอะไรนะก็เรียกทำ จับปล่อยจับวางจับทิ้งจับว่าง
ขณะเดียวกันครับผู้ชมครับวันนี้พระมหาไพวันวรวันโนพระนักคิดนักเขียนแห่งวัดสร้อยทองก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยนะครับสิ่งที่ AMARIN TVHD ได้นำเสนอเป็นสิ่งที่ถูกต้องสมควรที่สื่อจะต้องเข้าไปทำข่าวว่าสำนักปฏิบัติธรรมนั้นยังเป็นที่ปฏิบัติธรรมอยู่หรือไม่ พระมหาไพวันครับคุณผู้ชมฮะท่านยังบอกกับทาง ผู้สื่อข่าวด้วยเนี่ยนะครับบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วการตรวจสอบเป็นหน้าที่ของสื่อ เพราะว่าเบื้องต้นหากไม่มีอะไรซ่อนเร้น ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดบังถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญสถานปฏิบัติธรรมตามที่ท่านบอกนะคะจะต้องไม่เป็นที่รวมของสิ่งอบายมุขไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่เลขหวยรวยเบอร์รวมถึงวัตถุมงคลด้วยค่ะ
สิ่งที่พระมหาไพวันเองท่านพูดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะอยากให้ดูประโยคที่หลวงพี่ท่านบอกสักนิดหนึ่ง อย่างที่บอกสถานที่ปฏิบัติธรรมต้องไม่เป็นที่รวมสิ่งอบายมุขทั้งลอตเตอรี่เลขหวยรวยเบอร์มาหลอกขายให้ผู้คนรวมถึงวัตถุมงคลหลวงพี่ท่านยังบอกอีกเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าสถานปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ดีที่ชอบจริงๆแล้วสื่อนำเสนอเขาก็เปิดเผยเรื่องข้อเท็จจริงทั้งหมดยกเว้นแต่ว่าใช้แค่ชื่อสำนักปฏิบัติธรรมแต่ข้างในมีอย่างอื่นนะครับพระมหาไพวันท่านยังบอกด้วยว่าสำคัญที่สุด ต้องนึกให้ดีว่าเมื่อเข้าไปยังสถานที่นั้นแล้วผู้ที่จะเข้ามาได้อะไรได้วัตถุมงคลเพื่อบูชาได้ลอตเตอรี่เพื่อให้รวยขึ้นโดยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงครับ
คือในมุมมองของอาตมาเนี่ยนะถ้า เราบอกว่ามันเป็นที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วเราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นเรื่องถูกต้อง ก็ยิ่งควรจะให้สื่อเข้าไปทำข่าว ให้มากเพื่อที่จะได้ยืนยันว่า ไอ้สำนักปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยมันเป็นที่ปฏิบัติธรรมจริงๆให้ระวังก็คือเดี๋ยวนี้คนใช้คำว่าปฏิบัติธรรมกันเยอะ เพราะว่าเวลาเราได้ยินคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยมันดูเหมือนว่า เป็นการสอนธรรมะแต่พอเข้าไปจริงๆแล้วในที่นั้นเนี่ย ไม่มีอะไรที่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเลย มีการชวนกันดูดวง มีการเชื่อเรื่องอดีตชาติ เรื่องพญานาคเรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่ และที่สำคัญที่สุดคือ สถานที่ปฏิบัติธรรมต้องไม่เป็นที่แพร่อบายมุข เช่นลอตเตอรี่อะไรเนี่ยมันเป็นอบายมุข ถ้าอ้างว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมต้องไม่มีเรื่องพวกนี้ต้องไม่เอาเรื่อง
คุณผู้ชมครับวันนี้ทนายเกิดผลแก้วเกิดเนี่ยนะครับหัวหน้าสำนักงานทนายความอิสระบอกกับเราว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่สาธารณะหรือที่สาธารณะซึ่งประชาชนทั่วไปเข้าออกได้จริงๆแล้วการบันทึกภาพอะไรต่างๆภายในสถานที่ปฏิบัติธรรมก็เสมือนการรายงานข่าวผมได้มีโอกาสติดตามข่าวดังกล่าวก็ไม่พบว่าผู้ประกาศข่าวมีการบิดเบือนเนื้อหาหรือมีการใส่ความสถานปฏิบัติธรรมแต่เป็นการรายงานข่าวตามสถานการณ์และเหตุการณ์จริงจึงมองว่าไม่เป็นความผิดทั้งแพ่งหรืออาญาแต่อย่างใดอีกทั้งทีมข่าวไม่ได้มีการรายงานก่อให้เกิดผลกระทบต่อสถานปฏิบัติธรรมเพราะข้อมูลทั้งหมดสถานปฏิบัติธรรมเองจริงๆแล้วก็ควรจะต้องเปิดเผยให้สังคมได้รับรู้เนี่ยนะครับและสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่เปิดตามที่คุณจู๊ดซึ่งเป็นคนสนิทกับคุณเฟี้ยวฟ้าวพูดเองถูกไหมฮะ ดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยากให้สังคมได้คิดถ้าไม่มีนักข่าวเข้าไปเสนอข่าว
ประชาชนก็ต้องเข้าไปได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ค่ะ
สถานที่ปฏิบัติธรรมเป็น ที่สาธารณะหรือสาธารณสถานซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถเข้าออกได้นะครับ ตรงนี้แล้วการถ่ายคลิปของนักข่าวก็ไม่ปรากฏว่าในคลิปหรือผู้ประกาศข่าวได้มีการบิดเบือนข้อมูลหรือใส่ความนะครับซึ่งเป็นการรายงานข่าวไปตามสถานการณ์และเหตุการณ์จริง ทั้งหมดนี้ยังไม่พบว่าเป็นความผิดทางแพ่งทางอาญาครับเพราะว่าคำว่าที่สาธารณะหมายถึงที่ประชาชนสามารถเข้าออกได้ผมได้ดูข่าวเต็มนะ ผมไม่พบว่ามีความผิดพลาดหรือข้อบกพร่องของทีมข่าวหรือผู้ประกาศข่าวแต่อย่างใดและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาน ปฏิบัติธรรมเลยจัดพิธีอะไรสักอย่างรวมถึงขายวัตถุมงคลก็เป็นเรื่องของสถานที่จัดทำเองไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่นักข่าวเป็นคนจัดฉากนี่ไม่มีใครใส่ความใครไม่มีใครใส่ร้ายใครเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงถึงไม่มีนักข่าวประชาชนทั่วไปเข้าไปดูก็เห็นและต้องได้ซื้อของเหล่านั้นอยู่แล้วนักข่าวเพียงแต่นำความจริงมาให้สังคมรับทราบว่าภายในเขามีกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงยืนยันความบริสุทธิ์ใจของผู้ประกอบกิจการสถานปฏิบัติธรรมนั้นด้วยว่า ไม่มีอะไรปิดบัง ไม่มีอะไรหมกเม็ดไม่มีอะไรซ่อนเร้นถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมต้องกลัวข่าวครับผู้ประกอบการในสถานปฏิบัติธรรมนั้นต้องการอย่างนั้นไม่ใช่เหรอเท่าที่ผมเห็นข่าว ว่าอยากให้คนเข้าไปชมความเป็นจริงเป็นยังไงอยากให้คนเห็นเป็นยังไงนักข่าวนำเสนอให้แล้วผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะน่าจะชื่นชมนักข่าวด้วย
ขณะที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็เช่นเดียวกันใช่ไหมฝ้าย
ดูคลิปข่าวแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะก็เป็นสิ่งปกติที่พบในสถานปฏิบัติธรรมทั่วไปคืออยากถามว่าเนื้อหาส่วนไหนสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะคุณเป็นการเชิญชวนให้คนเข้ามาทำบุญแล้วที่สำคัญสถานที่สาธารณะคุณก็สามารถที่จะเปิดให้มันตรวจสอบได้เช่นเดียวกันค่ะ
แรกเลยนะครับจะต้องดูก่อนว่าพื้นที่นั้นห้ามถ่ายภาพไหมถ้าไม่ได้ห้ามก็บันทึกภาพได้ทีนี้เนื้อหาที่เอามาออกอากาศผมก็ดูแล้วนะมันก็ไม่ได้เห็นมีเนื้อหาอะไรที่เสียหายนี่เพราะมันก็เป็นการนำเสนอตามที่พบเห็นในตัววัดถามว่าถ้าจะให้ลบคลิปเนี่ยเขาต้องเสียหายนะเสียหายจากการที่ไปแอบถ่ายโดยที่เป็นพื้นที่เขาห้ามถ่ายภาพหรือว่าในคลิปข่าวตอนนั้นเนี่ยมีเนื้อหาที่หมิ่นประมาทหรือละเมิดต่อเขา ซึ่งมันผมอ่านดูแล้วผมก็ยังไม่เจอนะคือสำนักปฏิบัติธรรมจะต้องถามว่าเขาถ่ายตามที่เขาเห็นตามปกติมันมีเนื้อหาตรงไหนที่มันเสียหายผมดูแต่ผมก็ยังไม่เห็นตรงไหนมันเสียหายเลยส่วนหนึ่งนะครับสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องใจกว้างหน่อยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสถานที่ที่เราให้ทุกคนเนี่ยมาทำบุญได้ใช่ไหมเมื่อมันเป็นพื้นที่ให้เข้าได้ทุกคนได้โดยไม่มีข้อห้ามเนี่ยก็ต้องให้มีการตรวจสอบ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ควรเป็นประเด็นด้วยซ้ำหนึ่งที่เห็นเข้าไปแล้วก็มี
นี่ครับ